นี่ครับอ้อย เดี๋ยววันนี้บอลจะมาต้มหอยนะครับ โดยการที่ว่าเราก่อไฟนะ จะต้มหอยกันนะครับนั่นหอย ดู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 ตีนมันออกมาครับ เดี๋ยวบอลให้ดูนะ นั่นครับ มีตีนออกมาดูดูดูตีนตีนตีน นี่ อืม นี่ครับตีน ตีนน้อย เดี๋ยวบอลจะเทน้ำออกดูนะครับ เทน้ำออก นี่ไงครับ ที่ได้ชื่อว่าหอยชักตีน พอได้ครับมีตีน ตีน้อย นั่นครับ นี่ตีนของมัน นี่ นี่นะ โอ้ยตีน อันนี้ตีนใหญ่มากเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก่อไฟนะ ก่อไฟครับมา แก๊สหมดครับที่บ้าน ใส่ต้านไปก่อนนะ โอเคนะครับจังหวะที่เรารอนะเดี๋ยวเราไป ล้างหอยกันนะครับ โอ้ควันไฟ นี่ครับต้องคัดต้องถ้วยดีเลยนะครับดู เนี่ย ข้างบนนี้ครับดู นี่ นี่ครับออกหมดเลย ต้องล้างหลายๆน้ำเลยนะนี่ บางตัวก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอ้ย โอ้นั่นครับไฟจะได้แล้ว อืมควันกระถาตั้งเลยครับ ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดหนึ่งครับ โอเคประมาณนี้แหละ รอครับให้น้ำร้อนนะเดี๋ยวจะใส่หอยลงไปนะครับ โอ้น้ำร้อนแล้วครับ ใส่หอยเลย โอ้ดูสิครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว น้ำจากตัวมันครับ ที่เราคัดไม่ออกนี่แหละมันก็ออกมาเป็นสีแบบนี้แหละ นี่ต้มประมาณห้าไอสามนาทีแล้วครับบนจะต้มประมาณห้านาทีนะ อีกสองนาทีนะครับนี่ ลองดึงมาดูสักตัวก็ได้ครับ ว่ามันออกหรือยัง ถ้าเนื้อมันเหนียวเหนียวมันก็ไม่ออกทีนะ โอ้ร้อน โอ้ยังเหนียวอยู่นะครับดู ดูที่บอลดึงนะโอ้ อุ้ยคาดมาเลยชุบมัน อีกครับสองนาทีก่อน ดูครับน้ำเดือดปุดๆเลย โอเคนะครับบนคิดว่าน่าจะได้แล้วครับเอาขึ้นมานะ เดี๋ยวไปล้างน้ำอีกทีครับนี่ ดูสิครับน้ำเคี่ยวมากเลย เอาขึ้นก้อนครับ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำสะอาดอีกทีนึง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันนะ มีแป้งด้วยครับสอง อุปกรณ์ของเราก็อาจจะใช้ไม้จิ้มฟันอีกนะครับไม่แน่นะแต่ถ้าตีนมันดึงออกได้นี่ก็คือว่าไม่ต้องใช้เลยนะ นี่ครับ อืม นี่ตีนมัน โอ้ตีนไม่รุด โอ้โห ตีนเหนียวมากเลย โอ้รุดแล้ว โอ้ไม่มีขี้นะ ชิมดูครับ อืม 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 ไม้จิ้มฟันดีวะ โห ว่านมากเลยครับ นี่บนต้มห้านาทีแล้วนะ อืม อืม โอ้ โอ้โหขี้กระเด็นลุดไปเลยเสียดายมากเลย อืม อืม โอ้โห อันนี้ขี้ออกมาด้วยเลยครับ อืม ขี้มันครับก็จะมีไซส์นิดหน่อยนะไม่เยอะ ต้องต้มไม่นานกว่านี้นิดนึงครับ เพิ่มไปอีกสักสองนาที น่าจะพอดี ขี้มัน หรือว่ามันสดเกินไปครับเอาไม่ออกเลย ดูสิครับตีนเหนียวมากเลย ตีน โอ้ อืม ดึงแรงก็คาดครับ ปึ๊ดอืม เสียดายขี้ไม่ออก อืออู้ อันนี้ขี้รุดมาด้วยเลยครับ ตัวมันนะครับจะไม่มีทรายเลยนะ แต่ถ้าลงไปที่ขี้ครับจะมีทรายละเอียดนะ แต่ขี้มันก็ไม่ได้คมนะครับ อืม อู้ ต้องต้มไม่นานกว่านี้นิดนึงครับ บางตัวก็ออกนะ นี่ รุดมาเลย ขี้ด้วยเนี่ย ขี้ อืม น้ำจิ้มเพชรซาใจมากเลยครับ อืม นี่ตัวเย่เลยอันนี้ เชิญทุกคนกินด้วยกันนะครับ อืม อืม แซ่บ อีกตัวนึงครับ อันนี้ไม่ออกเราตั้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปต้มไหมนะครับ อือ นี่ อืม อร่อย ที่เลื่อนเนี่ยเดี๋ยวไปต้มไหมนะครับ แซ่บมาก โอเคนะครับเอาไว้แถวนี้แหละ พบกันไม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อน ถ้าชอบคลิปของบอลกดไลค์บอลด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย